บุฟเฟ่สองหนึ่งเก้ากินได้ไม่จำกัดเวลาปิดตีสามแค่กุ้งดองหอยนางรมแบบนี้ก็คุ้มแล้ว และยังมีของกินเล่นอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะ
ร้านชื่อมูมมามสุกี้มีทั้งหมด สอง สาขาบางแสนและพัทยา เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งปิดตีสามวันนี้กิ้งมาสาขาพัทยา
บุฟเฟ่จะมีทั้งหมด สาม แพ็ค สองหนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้า และ สี่สองเก้า
รายอาหารที่อยู่ในบาร์ทั้งหมดคืออยู่ในแพ็ค สองหนึ่งเก้า นะคะ ส่วนในรีวิวนี้กิ้งกินแพ็ค สี่สองเก้า ค่ะ จะได้กุ้งแม่น้ำกินได้แบบไม่อั้นได้ทั้งเตาปิ้งย่างและหม้อชาบู
และมีเนื้อวัวให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
ซอสใหม่เป็น black pepper และเม็กซิกัน
และไม่ได้มีแค่เนื้อวัวนะคะ ยังมีเนื้อแกะด้วยราคานี้คือคุ้มมาก อยากให้ทุกคนได้ลองลิ้นวัวคือมันเด้งหนึบ
โปรกุ้งดองและหอยนางรมจะมีอยู่ในบุฟเฟ่ทุกแพ็คค่ะ จัดถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด นี้
นอกจากเมนูอาหารที่เยอะแล้วน้ำจิ้มเขาก็มีเยอะมากๆ
น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มสุกี้ แต่ถ้าใครชอบกินหวานๆแนะนำเป็นน้ำจิ้มงา
ไปต่อกันที่ของกินเล่นของที่ร้านกัน อันนี้คือคือกินได้ทุกแพ็คเหมือนกันนะคะ
เป็นไฟรายไก่ทอด <laughs> ไม่รู้ว่ามันเยอะไปหมดเลย นี่ยำมาม่าไวๆก็มีหมด ไปต่ออันสุดท้ายก็คือของหวานค่ะ แบบเค้กมีเยอะมาก ลูกตาลอันนี้เป็นของแข็งแล้วก็ลอดช่อง
บุฟเฟ่สองหนึ่งเก้าบวกน้ำ refill สามเก้า ส่วนในแพ็คสามหนึ่งเก้าและสี่สองเก้าจะรวมน้ำแล้ว
เป็นบุฟเฟ่ที่มากินคนเดียวก็ไม่เขินเพราะเขามีมุมนั่งคนเดียวด้วย ส่วนคลิปหน้ากิ้งจะพาทุกคนไปกินที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ